โอ้ไงจ๊ะเจ้าหญิง ลูกนี่น่ารักจัง
เก็บไว้กินทีหลังดีกว่า หนูหิวอ่ะ พ่อ หนูอยากกินขนม
โอ้โอเค นี่จ้ะ
โอเค อันนี้ไม่เอาค่ะ อันนี้อร่อยจัง เอาใช่ อมยิ้มของฉัน ยีสกปรกหมดแล้วอ่ะ อมยิ้มกินไม่ได้แล้ว
โอ้พระเจ้า โอ้ไม่ต้องห่วงนะ พ่อมีอันใหม่ ฮะฉันว่าฉันเพิ่งได้ไอเดียดีๆละ ใส่ได้พอดีเลย ดูสิ นี่อมยิ้มใหม่ของลูก
นี่ เอาอันนี้ไปได้ค่ะ
โอ้
ฉันจะเก็บอันนี้ไว้กินทีหลัง ไปเล่นลูกบอลดีกว่า
อาหารเช้าฉันเสร็จแล้ว ไงครับแม่ โอ้อรุณสวัสดิ์ลูก เดี๋ยวแม่เทซีเรียลให้ มื้อเช้าของเด็กกำลังโต ต้องใส่นมด้วยนะ กินเลยลูก ซีเรียลแหวะ ว่าหรือเชียว มีอย่างอื่นอีกไหมนะ โอ้ผลไม้ชามนั้นได้อยู่แหละ เอ้า นี่จ้า ช็อกโกแลต จริงดิ เอามานี่เลย กินผลไม้ไป ผลไม้มันไม่น่ากินเลยอะกินช็อกโกแลตดีกว่า เช็ดหน้าให้สะอาดด้วย เยลลี่หนอน เดี๋ยวนะ นี่ไปเอามาจากช่างเถอะคายออกมา ก็ได้ครับ นี่ลงถังขยะไปเลย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว นั่นอะไรนะ โอ้ฉันได้ไอเดียแล้ว เทผลไม้เหลวใส่แม่พิมพ์ ใช้ผลไม้หลาย ๆ อย่าง เช่นแอปเปิลสตรอเบอรี่ เทให้เต็มแม่พิมพ์ไปเลย แล้วก็ใส่ไม้ไอติมลงไป แช่ไว้ในช่องฟรีซจนแข็งตัว เอาออกจากแม่พิมพ์ แล้วเอาไปใส่แม่พิมพ์ที่ใหญ่กว่า เทนมลงไปให้ทั่วแบบนี้ เอากลับไปแช่อีกรอบ แล้วเอาไปเคลือบช็อกโกแลต โรยด้วยเกล็ดน้ำตาล ได้อาหารเช้าที่น่ากินและดีต่อสุขภาพด้วย ลูกไม่ชอบทั้งซีเรียลและผลไม้ ลองนี่ดูหน่อยไหม จริงเหรอครับ หูยสุดยอดเป็นอาหารเช้าที่เยี่ยมที่สุดเลย เยี่ยมมากเลยครับแม่
โอ้ยง่วงจัง
ได้เวลานอนละ อะไรนะ่ะ ตู้เสื้อผ้า มีสัตว์ประหลาดอยู่ในนั้น ไม่นะโครงกระดูกอยู่ตรงนั้น
มันมืดน่ากลัวจังเลย เอาไม่ เอาไม่ สัตว์ประหลาดอยู่ใต้เตียง
มาเล่นกันเถอะสาวน้อย
อะไรกันเกิดอะไรขึ้น อย่าร้องไห้ไม่เป็นไรแล้วนะ
มีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้เตียงโครงกระดูกอยู่ข้างนอกและสัตว์ประหลาดในตู้เสื้อผ้า
โอเคหายใจลึกๆลูกอยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อจะหาอะไรมาช่วยลูกเอง ต้องใช้ขวดเปล่าและกาวกากเพชร ถึงเวลาทดสอบทักษะการตกแต่งกันแล้ว ไม่เลวแต่ต้องทำต่อไป เหลืออีกแค่ตัวเดียวสเปรย์สัตว์ประหลาดมันจะช่วยเธอได้แน่ๆเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ใส่ตาหมุนๆฉันจะติดอันใหญ่ตรงนี้แล้วก็อันเล็กตรงนี้ เสร็จ ดูสิพ่อเอาอะไรมาให้สเปรย์สัตว์ประหลาดมันจะปกป้องลูกจากสัตว์ประหลาด
โครงกระดูกด้วยเหรอ
แน่นอนเดี๋ยวได้รู้ว่าใครแน่กว่ากัน พร้อมนะฉีดเข้าไปเลย เย้ลูกทำได้ลูกกำจัดสัตว์ประหลาดในตู้เสื้อผ้าได้แล้วตอนนี้ก็ตัวที่อยู่ใต้เตียงลูกฉีดไล่เจ้าตัวใหญ่นั่นไปแล้วพ่อภูมิใจในตัวลูกจริงๆ
ตอนนี้สัตว์ประหลาดก็ไม่มายุ่งกับฉันแล้ว สัตว์ประหลาด
ไม่ใช่นี่พ่อเอง
โอ้ขอโทษค่ะพ่อ ได้เวลาดื่มชาผ่อนคลายแล้ว แม่แม่ครับดูสิวันนี้แล้วล่ะ โอ้ยชุดคลุมฉันเลอะหมด เอาล่ะไปกันเถอะลูก เอาล่ะวันนี้ลูกต้องดูดีที่สุดนะ โอเคได้เวลาไปโรงเรียนอนุบาลกันแล้ว
แม่ครับฝนตกอ่ะ โอเคฉันจะทำไงดีล่ะเนี่ย โอ้ไม่ต้องร้องนะ
ดูสิ นี่ไงร่ม โอ้ใช่ มันโดนฟ้าผ่าไปนี่นา ผมอยากไปโรงเรียนอนุบาลน่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทิชชู่ฉันอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ ม่านห้องน้ำ นี่แหละทางออก เอาล่ะ ฉันจะเริ่มด้วยการพับมัน แล้วก็ใช้กรรไกรคู่ใจของฉัน ฉันจะตัดด้านบนของม่านออก โอเค ตอนนี้ก็ได้ชิ้นส่วนพร้อมใช้แล้ว ตอนนี้ก็ใช้ที่หนีบผมได้อย่างปลอดภัย ได้แล้วมันน่าจะติดกันดีแล้วนะ ชดา คิดว่าไงจ๊ะ ชอบเสื้อกันฝนตัวใหม่ของแม่ไหม ชอบครับ แม่ทำอีกตัวให้หนูด้วยนะ ทีนี้เราก็ไปโรงเรียนอนุบาลแบบตัวแห้งได้แล้ว
โอ้ยข้าวของพวกนี้หนักจริงๆ มาถึงจนได้ แล้วก็ได้เวลาเก็บเข้าที่แล้ว ถุงนี้เสร็จเรียบร้อย ไปต่อที่เหลือได้ เย่แม่ออกไปซื้อของมา ไปหาขนมกินกัน เย่น้ำอัดลม มันฝรั่งทอดด้วย โอเค รอบต่อไป อันนี้ไว้ตรงนี้ และนี่ก็อยู่นี่ รู้สึกอย่างกับเหลือที่ว่างในตู้เยอะจัง แม่ไปแล้ว ถึงเวลาไปหาขนมเพิ่มกันได้ อู้หนนี้ดีกว่าเดิมอีก ช็อกโกแลต ของอร่อยของอร่อยของอร่อย ฉันชอบช็อกโกแลตสุดๆ เรียบร้อย ฉันจะได้กินขนมหลังออกไปซื้อของสักที อะไรกัน ของกินหายไปไหนหมดแล้วล่ะ โอ้ ไม่มีทาง จะต้องไม่มีหัวขโมยของกินตัวน้อยในบ้านของฉัน เย่แม่ไปอีกแล้ว เอาขนมอีก เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด ลูกคิดจะเอาของกินออกจากตู้เย็นไปไหน โอ้ยเธอวิ่งไปแล้ว แต่ก็ทิ้งยางรัดข้อมือนี้ไว้ ฉันรู้แล้วว่าจะแก้ปัญหาของฉันได้ยังไง แค่ติดตะขอพลาสติกนี้ไว้ด้านข้าง แล้วจากนั้นก็ติดอีกอันไว้ตรงนี้ หนังยางจะยึดผ่านระหว่างตะขอสองอัน และช่วยรัดตู้เย็นให้ปิดสนิท แก้ปัญหาได้แล้ว เย้ ได้เวลากินขนมแล้ว อุ๊ย อ้าว ฉันเปิดประตูไม่ออก ไม่แฟร์เลย ทีนี้ก็หยิบขนมไม่ได้แล้ว